นะคะที่ไปบันทึกรายการสามแซบค่ะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นนะคะก็คือเชียร์เต้ยค่ะถึงแม้ละครเรื่องซ่อนรักกามเทพจะจบลงไปแล้วแต่ว่ากระแสของคู่นี้ยังแรงต่อเนื่องแล้วก็เขาก็มีชื่อเรียกกันด้วยนะคะก็คือพ่อหมีแม่หมีค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้โฮ
งานนี้ก็เลยมีบรรดาลูกหมีหรือว่า
เยอะมาก
แฟนคลับค่ะกว่าสามร้อยชีวิตมารอให้กำลังใจพ่อหมีแม่หมีแล้วก็ใส่เสื้อคู่จิ้นนี่ค่ะที่เขียนว่าเต้ยเชียร์
ค่ะ
Together
ค่ะ
รับมาแน่นมากทั้งหมวกทั้งพัดหมีนะคะก็มาจัดหนักจัดเต็มค่ะมารอกันตั้งแต่เที่ยงค่ะพี่แหม่มก่อนืที่เขาจะมีการบันทึกรายการในช่วงเย็นค่ะ
ค่ะ อ ม
แม่มาแล้วก็เลยต้องแบบดีใจมาหา
พ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรเร็ว
พ่อชื่อเต้ยแม่ชื่อเชียร์ค่ะคิดถึงมากเลยมาหา
ลูกหมีบอกว่าพ่อชื่อเต้ยแม่ชื่อเชียร์นะคะและเมื่อเปิดตัวพ่อหมีและแม่หมีค่ะเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนี่ค่ะ
เอาโฮไรโฮไร
ค่ะ
สตูดิโอแทบแตกนะคะความน่ารักของเต้ยแล้วก็เชียร์เนี่ยทำเอาลูกหมีนี่กรี๊ดแล้วก็ฟินไปตามๆกันแต่จะมีอีกจังหวะหนึ่งค่ะอยากให้พี่แหม่มกับคุณผู้ชมได้ดูจังหวะนี้เรียกว่าน่ารักมากๆค่ะ
ค่ะ
เห็นเชียร์จะล้มนี่ตกหลุมรักหรือเปล่า
โอ้โห
เออ ไงว่าไงแม่หมีตกหลุมรักนะครับ
ถ้าจะเอาจะเอาเพื่อความรู้สึกที่ดีก็ตกหลุมรักค่ะ แต่ถ้าจะเอาความจริงก็คือ
เอ้ย
โยนผัก
อุ้ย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 
<laughs> เสียงกรี๊ดโอ้เยอะมาก
ดังตลอดเลยค่ะไม่ว่าจะทำอะไรถึงแม้จะโดนผลักก็กลายเป็นตกหลุมรักไปซะงั้นนะคะ
ค่ะเสียง ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่ลูกหมีนะคะที่กรี๊ดกราดฟินกันเพราะว่าพิธีกรเนี่ยเขาแซวแล้วก็ชงกันเข้มชงกันหนักมากๆบอกว่าเนี่ยคิดว่ามางานแต่งของเต้ยกับเชียร์ถึงขนาดจัดฉากงานวิวาห์ให้เต้ยกับเชียร์ซะเลยค่ะกลางรายการ
ค่ะ เหรอคะ
ค่ะ บอกเลยค่ะว่า
พี่ม้าทำอะไรคะเมื่อกี้
ทำพิธี
ทำพิธี
ให้แบบสาบานตนเจ้าบ่าวเจ้าสาวแลกวงแลกแหวนกันอาทีนี้หลายคนคงจะอยากรู้นะคะว่าบรรดากองทัพลูกหมีเนี่ยที่กรี๊ดกรี๊ดเสียงดังกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ที่มาของชื่อกองทัพลูกหมีเนี่ยมาจากอะไร ตอบเนี่ยเตรียมหมอนเอาไว้จิกเลยนะคะ
ค่ะอืมนี่เรียกว่าก็เป็นแบบว่าเบื้องหลังนะคะให้กับบรรดาแฟนคลับเต้ยเชียร์ Together เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ได้เห็นกันก่อนเลยค่ะบันทึกเทปเมื่อวานนี้รายการสามแซบนะคะสำหรับเทปนี้เราจะได้ดูวันไหนครับฝน
วันอาทิตย์ที่เก้าค่ะอดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะลูกหมีทั้งหลายนะคะก็ตอนนี้ก็ดูความน่ารักของเทปนี้เบื้องหลังที่เราจะนำมาให้ดูกันใน
อืม เออ ค่ะ
Facebook เดี๋ยวเอาไปลงให้ดูแน่นอนค่ะรอติดตามกันได้นะคะรายการสามแซ่บวันที่เก้ากรกฎาคมนี้เวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีทางช่องสามค่ะ
เออ ค่ะ ค่ะมาถึงข่าว